This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
เวลาที่เราพูดถึงประวัติศาสตร์จีนนะครับส่วนใหญ่เราก็จะมองนะครับไปถึงเรื่องราวของจีน ซึ่งอยู่ในโซนของตะวันออกก็คือบรรดามณฑลต่างๆ หรือเมืองต่างๆ ที่ชิดกันกับฝั่งแปซิฟิกครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยจักรวรรดิจีน หรือแม้กระทั่งจีนในยุคปัจจุบันเองเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันกับแนวทางด้านทิศตะวันตกเองก็มีความสำคัญมากเช่นเดียวกัน เพราะว่าในฝั่งตะวันตกเองนั้นก็จะมีมิติต่างๆ เช่น ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าเรื่องของความขัดแย้ง ความพยายามของจีนเองในการที่จะขยายอิทธิพล รวมถึงการปกป้องแผ่นดินเองจากการรุกรานของชาติพันธุ์อื่นๆ ที่มิใช่ชาติพันธุ์ชาวฮั่นที่เรียกรวมๆกันว่าชาวหูหรือว่าหูเหยินซึ่งก็แตกต่างกันไปจากจีนกระแสหลักก็คือชาวฮั่นนี่แหละครับทีนี้การขยายอิทธิพลของจีนไปสู่ทิศตะวันตกนำไปสู่เส้นทางการค้ากับซีกโลกตะวันตก แล้วก็เชื่อมโยงระหว่างตะวันตกกับตะวันออกมามากขึ้น แล้วก็มีวิวัฒนาการตามกาลเวลามาเป็นเวลายาวนาน หลายๆคนบอกว่ารู้แล้วแหละ ตอนนี้ประวัติศาสตร์ 8 นาทีจะพูดถึงเรื่องอะไร เพราะเรากำลังจะพูดถึงทางสายไหม หรือภาษาจีนว่าซื่อโฉจือลู่ที่ถือว่าเป็นเส้นทางการค้าที่พาดผ่านนะครับจากแผ่นดินจีนตอนบนไปยังทิศตะวันตก เรียกว่าแทบจะขนานกันไปกับกำแพงเมืองจีน ว่ากันว่านะครับเริ่มต้นของเส้นทางนี้อยู่ที่เมืองซีอาน ซึ่งปัจจุบันก็เป็นเมืองเอกของมณฑลซานซี ซึ่งในอดีตก็ถือว่าเป็นหนึ่งในราชธานีสำคัญในประวัติศาสตร์จีน เป็นศูนย์กลางการปกครองของจีนหลายราชวงศ์ที่ในอดีตเรียกกันว่าเมืองฉางอัน หรือว่าสันติภาพที่ยั่งยืน ส่วนอีกปลายหนึ่งคือปลายตะวันตกของเส้นทางสายไหมก็คือกรุงโรม ซึ่งเป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิโรมัน อู่อารยธรรมสำคัญของโลกตะวันตกเขานี่แหละครับ ดังนั้นเรื่องของประวัติศาสตร์ทางสายไหม ก็จะทำให้เราสามารถเข้าใจอีกหนึ่งมิติของประวัติศาสตร์จีนที่อาจจะไม่ได้พูดคุยกันถึงบ่อยนัก รวมถึงเขตแดนของจีนในซีกตะวันตกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ประวัติศาสตร์จีนซีรีส์จากนี้เราจะมาไล่เลียงกันถึงจักรวรรดิจีน โดยเฉพาะยิ่งด้านพรมแดนทิศตะวันตก ที่จะทำให้เราเข้าใจถึงปฏิสัมพันธ์ของจีน ชาติพันธุ์ต่างๆ วิวัฒนาการการค้ากับโลกตะวันตก โดยมีเส้นทางสายไหมของจีนครับที่พาดยาวจากเมืองฉางอัน สู่โลกตะวันตก ผ่านไปทางเอเชียกลาง ยูเรเซีย สู่ยุโรปของแผ่นดินจีน และทางสายไหมนี่เองครับก็จะเป็นแกนหลักในการเรียบเรียงเรื่องราวของเรา อย่างที่ทราบครับว่าทางสายไหมนี่เองก็เปรียบเสมือนเป็นปากประตูของจีน ในการหลั่งไหลเข้ามาของการค้ากับต่างประเทศ การเข้ามาของศาสนาพุทธในแผ่นดินจีน รวมถึงการเข้ามาของต่างชาติ และการเข้ามาของศาสนาอิสลามในจีน ที่บางครั้งการเข้ามาของอารยธรรมต่างๆ ของคนต่างแดน ก็กลายมาเป็นตัวพลิกเกมประวัติศาสตร์การเมืองของจีนในยุคโบราณเช่นเดียวกัน การไล่เรียงของเรานะครับเราคงจะเริ่มต้นตั้งแต่การรวมจักรวรรดิจีนนั้นเป็นหนึ่งโดยจักรพรรดิพระองค์แรกหรือว่าฉินสื่อหวางตี้คนไทยเรียกกันว่าจิ๋นซีฮ่องเต้ที่มีศูนย์กลางอำนาจที่นครเสียนหยางบางคนอาจจะถามนะครับว่าเมื่อสักครู่มีฉางอันเนาะเสียนหยางที่เดียวกันหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเฉลยกัน เรื่องของความขัดแย้งระหว่างจักรวรรดิจีนในยุคฮั่นกับนักรบเผ่าบางคนเรียกว่าชาติพันธุ์อนารยชนบางคนเรียกว่าชนเผ่านอกด่านแต่เผ่าแรกครับที่เป็นภัยคุกคามกับจีนก็คือเผ่าที่มีชื่อว่าเซียงหนูนำไปสู่ปฐมบทของทางสายไหมโดยแม่ทัพที่มีชื่อว่าจางเชียนซึ่งทางเส้นนั้นเองครับกลายมาเป็นเส้นทางเชื่อมโยงโลกตะวันออกและตะวันตกการเข้ามาของพุทธศาสนาบนแผ่นดินจีนการเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกของพระถังเสวียนจั้งหรือว่าที่เรียกกันว่าพระถังซัมจั๋งการเข้ามาของศาสนาอิสลามในราชวงศ์ถังการเดินทางจากตะวันตกอันนี้สวนทางบ้างของมาร์โคโปโลสู่จีนซึ่งก็มีการนำเอาคริสตศาสนาเข้ามาด้วย ก่อนเริ่มต้นครับมาทำความเข้าใจกับคำว่าทางสายไหมกันก่อนเลยว่าคนที่เขาบัญญัติศัพท์และเรียกเส้นทางการค้ายุคโบราณระหว่างจีนกับโลกตะวันตกตั้งแต่เอเชียกลางไปจนถึงยุโรปไม่ใช่คนจีนนะครับแล้วก็ไม่ได้เริ่มต้นเรียกกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแต่ว่าคนที่ตั้งชื่อนี้ทางสายไหมกลับเป็นนักสำรวจและนักโบราณคดีและก็คนทำแผนที่หรือเรียกว่า cartographer ชาวเยอรมันครับที่มีชื่อว่าเฟอร์ดินานด์ฟอนริกโฮเฟนบางคนเรียกแกด้วยบรรดาศักดิ์เพราะว่าแกมีบรรดาศักดิ์เป็นบารอนว่า Freiherr von Richthofen โดยแกตั้งชื่อนี้นะครับให้กับเส้นทางนี้ในศตวรรษที่ 19 ก็คือปี 1877 ครับซึ่งช่วงนั้นเองก็ตรงกับรัชสมัยของจักรพรรดิพระองค์รองสุดท้ายของจีนก็คือจักรพรรดิกวางซุยของราชวงศ์ชิงซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฝรั่งเดินหน้าเข้ามาที่เมืองจีนทั้งสำรวจทั้งขุดเมืองจีนจนพรุนนี่แหละครับ โดยทางด้านของ Freiherr von Richthofen ตั้งชื่อเส้นทางแห่งนี้เป็นภาษาเยอรมันว่า Seidenstraße แปลเป็นภาษาตรงตัว Seiden แปลว่าไหมก็คือ Silk Straße ก็คือทางหรือว่า road ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาจีนก็คือซื่อฉงจือลู่ โดยช่วงที่แกตั้งชื่อขนานนามให้กับเส้นทางนี้ว่าทางสายไหมเป็นช่วงที่ตัวแกครับเดินทางสำรวจเส้นทางเส้นนี้และมองว่าหนึ่งในสินค้าสำคัญที่ถูกส่งจากจีนไปยังโลกตะวันตกที่เชื่อกันว่าไปไกลถึงจักรวรรดิโรมันหรือแม้กระทั่งว่าอียิปต์ซึ่งช่วงเวลานั้นครับอยู่ภายใต้การปกครองโรมันนะครับหลังจากที่จูเลียสซีซ่าชนะนั่นก็คือการส่งออกตัวผ้าไหมทีนี้ครับนักประวัติศาสตร์จำนวนหนึ่งเลยโดยเฉพาะประวัติศาสตร์จีนเองเชื่อว่าสิ่งที่ถูกเทรดมากที่สุดบนเส้นทางเส้นนี้ไม่ใช่ผ้าไหมแต่ว่าเป็นหยกจากเมืองจีนนะครับซึ่งครั้งนั้นถือว่าเป็นวัตถุที่หายากแล้วก็เป็นสิ่งที่ชาวโรมันรวมถึงจักรวรรดิที่อยู่ทางตะวันตกนั้นแต่ต้องการแต่ไม่ว่าจะส่งสินค้าค้าขายอะไรกันก็ตามแต่คนก็จะรู้จักเส้นทางเส้นนี้ว่าทางสายไหมไปแล้วครับ ทีนี้เส้นทางสายไหมในแง่ของจุดเริ่มต้นเขาเริ่มตรงไหนและไปจบที่ไหนนะครับก็ผันแปรไปครับแล้วแต่ว่าจีนจะปักหมุดราชธานีตัวเองอยู่ที่ไหนและปลายทางจะไปได้ไกลแค่ไหนแต่จุดเริ่มต้นที่ยอมรับกันก็คือฉางอันราชธานีในยุคฮั่นตะวันตกผ่านเข้าไปเอเชียกลางคาบสมุทรอานาโตเลียปัจจุบันก็คือตุรกีส่วนที่เป็นเอเชีย และเชื่อกันนะครับว่าบางคนเดินทางไปสู่เส้นบนไปสู่เวนิสบางคนบอกไปรอตเทอร์ดัมบางคนก็บอกน่าจะเป็นโรมันบางคนบอกว่ามีอีกเส้นหนึ่งเส้นล่างก็เดินทางไปที่อเล็กซานเดรียที่อียิปต์ ในแง่ของกรอบเวลาครับถามว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่และจบเมื่อไหร่นะครับเอาเป็นจุดสิ้นสุดกันก่อนเพราะเดี๋ยวจะมาไล่เรียงจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดของเส้นทางเส้นนี้ว่ากันว่าคือปี 1453 ถ้าใครเป็นแฟนรายการเราประวัติศาสตร์ 8 นาทีคงร้องอ๋อทันทีแหละครับเพราะปีนั้นคือปีที่สุลต่านเมห์เม็ดที่ 2 แห่งอุสมานียะหรือว่าออตโตมันบุกตีเมืองคอนสแตนติโนเปิลจนแตกเป็นการปิดประตูเส้นทางสัญจรทางบกสู่โลกตะวันออกและถือเป็นจุดเริ่มต้นของการที่พวกตะวันตกนั้นหันมาพัฒนาการเดินเรือเส้นทางสัญจรทางทะเลสำรวจโลกจนเส้นทางการเดินเรือทางทะเลทางมหาสมุทรกลายเป็นเส้นทางสำคัญทางการค้าแทนที่เส้นทางทางบกโดยเฉพาะทางสายไหมที่เคยพาดผ่านโลกทั้งสองใบนี้อ้าวเดี๋ยวมาเรียบเรียงกันต่อไปครับ อีกจุดหนึ่งครับเพราะบอกประวัติศาสตร์จีนยาวนานนะครับ คนก็อาจจะตั้งคำถามบอกว่าแล้วจะไปรู้ได้ไงประวัติศาสตร์ที่เราเล่ากันมาเนี่ยมันถูกจริงหรือเปล่านะครับคำตอบก็คืออีกหนึ่งศาสตร์ที่เข้ามาช่วยประวัติศาสตร์และตอกย้ำความมั่นยำของข้อมูลทางประวัติศาสตร์ก็คือศาสตร์ที่เรียกกันว่าโบราณคดีครับ ถ้าประวัติศาสตร์คือการสืบค้นข้อมูลที่มีในอดีตที่อยู่ในรูปของการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรโบราณคดีหรือว่า archaeology หรือว่าภาษาจีนว่าเขากู่ฟาเซียนเฉวยคือการสืบค้นข้อเท็จจริงจากหลักฐานที่มิใช่ลายลักษณ์อักษรเช่นซากปรักหักพังโบราณสถานโบราณวัตถุที่สิ่งเหล่านี้ครับถูกเอามาใช้ประกอบการพิจารณาข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์ โบราณวัตถุมีหลากหลายครับตัวซากปรักหักพังของสิ่งปลูกสร้างก็ดีประติมากรรมก็ดีภาชนะข้าวของเครื่องใช้ยุทธภัณฑ์อาวุธโครงกระดูกของมนุษย์ฟันของมนุษย์สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแนวสืบค้นของนักโบราณคดีที่ผ่านหลักฐานและการพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ซึ่งสิ่งนี้จีนเองให้ความสำคัญในการ verify ประวัติศาสตร์ของพวกเขาโดยโบราณคดีมาตลอดเลยย้ำนะครับว่าโบราณคดีไม่ใช่สังคมศาสตร์นะครับโบราณคดีเป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้ผ่านหลักฐานและกระบวนวิธีทางวิทยาศาสตร์ ด้วยบันทึกทางประวัติศาสตร์ผนวกกับหลักฐานทางโบราณคดีที่พิสูจน์สิ่งต่างๆด้วยวิทยาศาสตร์ก็เลยทำให้ประวัติศาสตร์จีนที่เราเรียนกันมามีความน่าเชื่อถือในระดับที่ค่อนข้างสูงและได้รับการยอมรับไปทั่วโลกไม่เพียงแต่นักโบราณคดีจีนครับแต่ว่าในช่วงปลายยุคราชวงศ์ชิงต้นสาธารณรัฐนักโบราณคดีตะวันตกเช่นแลงดอนแวร์เนอร์ ก็มาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็มาร่วมศึกษาด้วยวิลเลียมเอ็ดเวิร์ดไกลซึ่งเป็นชาวอังกฤษอเมริกันก็เดินทางมาทำงานในเมืองจีนตามรอยของกำแพงเมืองจีนส่วนอีกท่านหนึ่งเมื่อสักครู่เราพูดไปแล้วนั่นก็คือบารอนฟอนฮิกโฮเฟนเดี๋ยวเราจะไล่เรียงบทบาทของแต่ละท่านนะครับต่อไป เรามาดูปฐมบทของทางสายไหมกันก่อนเลยครับ แต่จะพรวดเข้าไปในยุคของพระเจ้าฮั่นอู่ตี้จักรพรรดิพระองค์ที่ 7 ของราชวงศ์ฮั่นมันดูเร็วไปนิดนึงครับเราก็จะไปกันที่เมืองเสียนหยางอันเป็นราชธานีของรัฐฉินที่เป็นจุดกำเนิดของจีนในยุคที่มีฮ่องเต้กันก่อนแต่ว่าเราครับจะไม่เริ่มในปีที่จิ๋นซีฮ่องเต้สมัยที่เป็นอ๋องของเมืองฉินนี้เนี่ยนะครับรวบรวม6อาณาจักรในปีคริสตศักราช 2021 ปีก่อนคริสตกาลนะครับแต่ว่าเราจะไปเริ่มตั้งต้นเอาแบบประวัติศาสตร์ยุคใกล้กันก่อนไปที่ปี 1974 หรือว่า 50 ปีที่แล้วกันก่อนดีไหมครับ ถามว่า 1974 มีอะไรเกี่ยวข้องกับทางสายไหมยังไงนะครับเรามาดูก่อนปีนั้นก็คือ 50 ปีที่แล้วพอดีเลยนะครับยุคนั้นจีนอยู่ในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมที่ภาษาจีนก็เรียกกันว่าเหวินฮวาต้าเกอร์มิงที่นอกจากความตึงเครียดในเชิงสังคมการเมืองแล้วเนี่ยนะครับการใช้แนวคิดคอมมิวนิสต์มาใช้แบบสุดขั้ว ในปีเดียวกันนั้นเจอปัญหาเรื่องของจีนประสบภัยแล้งครับ และในช่วงนั้นครับเมืองซีอานซึ่งเป็นเมืองเอกของมณฑลซานซีนะครับมีชาวบ้านที่มีชื่อว่าหยางจื้อฝากับพี่น้องของเขาอีก4คนครับว่าง่ายคือ5พี่น้องตระกูลหยาง พยายามไปขุดบ่อน้ำให้ลึกลงไปครับเพื่อหาแหล่งน้ำใหม่แต่ปรากฏว่าขุดลงไปประมาณสัก40เมตรสิ่งที่เขาพบไม่ใช่น้ำนะครับแต่มันกลายเป็นหัวปั้นดินเผา ที่มีลักษณะดูก็รู้ว่าเป็นของโบราณแน่นอนหน้าตาขึงขัง คุณหยางเองก็คิดครับ น่าจะเป็นหัวเทพเจ้าในพื้นที่นี่แหละเกิดความเกรงกลัวและวิตกกังวลไม่กล้าขุดต่อครับ แต่ปรากฏว่าจำเป็นต้องไปหาน้ำครับขุดไปขุดมาสิ่งที่เจอครับนอกจากน้ำสิ่งที่ไหลมาด้วยคือแขนและขาของประติมากรรม ด้วยความกลัวเทพเจ้าหรือว่าจะกลัวอะไรก็ไม่รู้สิ่งที่ก็ได้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของเมืองซีอานที่มณฑลซานซีให้มาดูแล้วว่าตกลงหัวโบราณนี่คืออะไรแขนขาเนี่ยคืออะไรกันแน่สิ่งที่เจ้าหน้าที่เดินหน้าเข้าไปขุดไม่ใช่หัวเทพเจ้านะครับแต่สิ่งเหล่านั้นคือชิ้นส่วนของประติมากรรมดินเผาที่จะสามารถเอาไปประกอบกันแล้วเนี่ยน่าจะเป็นประติมากรรม รูปทหารในยุคโบราณ พอแน่ใจระดับหนึ่งแล้วครับว่าข้างในน่าจะมีอะไรมากกว่าหัวเดียวหรือแขนขาเป็นชิ้นๆ ทีมโบราณคดีของจีนในยุคนั้นเริ่มทำงานเข้าไปขุดภูเขาลูกนั้นสิ่งที่พวกเขาพบครับกลายเป็นข่าวใหญ่โตไม่ใช่เฉพาะในจีนนะครับแต่กลายเป็นข่าวใหญ่โตของโลกเพราะสิ่งที่ขุดค้นเข้าไปคือส่วนหนึ่งของสุสานของจักรพรรดิพระองค์แรกของจีนหรือจิ๋นซีฮ่องเต้ฉินซื่อหวางตี้ เริ่มต้นขุดจากปีนั้น 1974 ครับจากหลุมที่ใหญ่ที่สุดมีประติมากรรมทหารที่อยู่ในลักษณะที่แตกหักบ้าง หัวหลุดบ้างแตกทั้งตัวบ้าง ทุกตัวไม่มีอาวุธอยู่ในมือบางตัวเหมือนมีสีทาเอาไว้ครับแต่พอเปิดหลุมขึ้นมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศหรือเกิดปฏิกิริยาออกซิไดเซชันสีพวกนั้นจางหายไปภายในเวลาแค่ไม่กี่นาทีเหลือแต่สีของตัวดินเผา มั่นใจแล้วครับว่านี่คือประติมากรรมสมัยกว่า 2,000 ปีที่แล้ว ที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินมายาวนานตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉิน กล่าวคือ 200 ปีก่อนคริสตกาลถ้ารวมกับปีนั้นคือประมาณ 2,200 ปีไปแล้ว ข่าวนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกครับ นักโบราณคดีจากจีนเริ่มต้นลงพื้นที่อย่างหนักหน่วง ในขณะเดียวกันก็จะมีนักโบราณคดีจากต่างชาติที่เดินหน้าเข้าไปสังเกตการณ์ด้วย เช่น นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด นักโบราณคดีจาก University of California at Los Angeles ก็คือ UCLA เข้าไปร่วมด้วย ยืนยันตรงกันครับว่านี่คือส่วนหนึ่งของสุสานของพระเจ้าจิ๋นซีฮ่องเต้ คนจีนเรียกสุสานนี้ว่าปิงหมายงนะครับ ปิงหมาแปลว่าทหารม้า ยง ไม่ใช่ยงที่แปลว่ากล้าหาญนะครับ ยงตัวนี้แปลว่าดินเผา ถือว่าเป็นกองทัพทหารและก็มาดินเผา ฝรั่งเรียกว่า Terracotta Army จริงๆเป็นรากศัพท์ภาษาลาตินอิตาเลียนนะครับ Terra แปลว่าดิน Cotta แปลว่าเผา พูดง่ายก็คือกองทัพดินเผาเนี่ยนะครับ หลุมแรกที่ค้นพบนะครับ ประมาณการจากซากปรักหักพังเชื่อว่ามีประติมากรรมทหารที่หน้าตาน่าสนใจมากคือหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นพลทหารราบเดินเท้าเสียส่วนใหญ่ 2 ปีถัดมาครับ 1976 ขุดหลุมที่ 2 ใกล้กัน พบทั้งพลธนูยืน พลธนูคุกเข่านั่งยิง ทหารม้า ทหารระดับผู้บังคับบัญชา และพบคราบเขม่าจากการเผาทำลาย บางส่วนเหมือนกันครับประติมากรรมพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่มีหัวและไม่มีอาวุธอยู่ในมือ จากนั้นขุดหลุมที่ 3 พบประติมากรรมอีกจำนวนหนึ่ง สิ่งที่เราพูดถึงปีเพราะอะไรครับ ปีที่ขุด 1974 1976 ถือเป็นปลายยุคปฏิวัติวัฒนธรรม โชคดีครับ เพราะยุคนั้นโดยธรรมชาติแล้วจะต้องมีเรดการ์ดครับ ก็คือบรรดากลุ่มหัวรุนแรงหัวก้าวหน้า ที่นับถือลัทธิเหมานี้ ต้องมีการทำลายโบราณสถานที่เจอหรือที่พบเห็น เพราะถือว่าเป็นซากอารยธรรมที่จีนไม่ต้องการ แต่ว่าสุสานนี้ครับกลับถูกบูรณะและถูกสำรวจ จนกระทั่งในที่สุดครับ 1976 เหมาเจ๋อตึงผู้นำรุ่นที่ 1 ของสาธารณรัฐประชาชนจีนถึงแก่อสัญกรรม ประเทศตกอยู่ภายใต้ความวุ่นวายช่วงหนึ่ง จนกระทั่ง 1978 เติ้งเสี่ยวผิงก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุด จีนเข้าสู่ยุคแห่งการเดินหน้าสู่ความทันสมัยและความเปิดกว้าง โชคดีครับที่สุสานแห่งนี้แม้ว่าจะค้นพบในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรม ยุคมืดของจีนคอมมิวนิสต์ แต่มันถูกรักษาเอาไว้ในสภาพที่ดีมาก และกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมไม่ใช่ของจีนครับ แต่ว่าของโลกในที่สุด 1 ตุลาคม 1979 ครับ ตรงกับวันชาติจีนครบรอบ 30 ปีพอดีเลย สุสานทั้ง 3 หลุมที่อยู่บริเวณใกล้เคียงถูกเปิดขึ้น ให้ประชาชนเข้าไปชมอย่างเป็นทางการ และลุงหยางจื้อฝ่านะครับที่เข้าไปขุดค้นพบเป็นคนแรก ได้รับเงินมาเป็นรางวัล 300 หยวน ประมาณสัก 1,500 บาทในเงินปัจจุบัน จากการที่ค้นพบมรดกโลกแห่งนี้นะครับถามว่า 300 หยวนเยอะหรือน้อย ก็คือเป็นเงินเดือน 1 ปีของแกเลยนะครับ เกษียณปั๊บแกได้เงินมาเพิ่มเติมอีก 1,000 หยวน 5,000 บาท แต่ว่าได้โอกาสครับในการเข้าทำงานในพิพิธภัณฑ์ของสุสานพระเจ้าจินซีนี้ต่อมาครับ ถามว่าสุสานแห่งนี้มีความสำคัญอย่างไร เพราะมันเป็นการยืนยันถึงอารยธรรมของจีนในยุคฮ่องเต้พระองค์แรก ที่มีศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่นครเสียนหยาง ถามว่าเสียนหยางคืออะไรนะครับเสียนหยางคือราชธานีของราชอาณาจักรฉินที่ต่อมาคือศูนย์กลางอำนาจของต้าฉินในยุคที่รวมแผ่นดินด้วยการพิชิตศึกอีก6รัฐได้แก่หานเอี้ยนเว่ยเจ้าชูและฉีปัจจุบันเมืองนี้ถามว่าเขาชื่ออะไรเพราะปกติจีนเปลี่ยนชื่อเมืองบ่อยนะฮะเมืองนี้ชื่อเสียนหยางยังคงมีชื่อว่าเสียนหยางอยู่ต่อไปอยู่ทางทิศตะวันตกของซีอานซีอานเนี่ยเป็นเมืองหลวงของมณฑลซานซีแถมชื่อนี้เสียนหยางยังเป็นชื่อสนามบินนานาชาติของเมืองซีอานเมืองที่ในยุคปัจจุบันมีพลเมืองถึง20ล้านคนด้วย กลับมาที่ขอบเขตของจักรวรรดิจีนในยุคต้าฉินนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นปฐมบทของทางสายไหมที่พาดสู่โลกตะวันตกนะครับต้องกลับมาถามว่าอาณาเขตของจีนตอนนั้นอยู่ตรงไหนคำตอบคือถ้าเอารัฐฉินที่มีเสียนหยางเป็นศูนย์กลางพบว่าอาณาเขตของจีนตะวันออกสุดก็คือบรรดารัฐ6รัฐที่ถูกควบรวมมาก็คือพูดง่ายๆลงไปสู่มหาสมุทรแปซิฟิกเลยส่วนรัฐฉินเป็นรัฐที่อยู่ทางตะวันตกสุดนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยไม่ได้เรียกว่าตะวันตกแล้วล่ะเขาเรียกว่าอยู่ใจกลางของจีนนะครับถ้าเกิดว่าจีนเป็นตัวไก่เมืองเสียนหยางปัจจุบันคืออยู่ตรงหัวใจของไก่พอดีเลยนะครับทีนี้ชายแดนตะวันตกของรัฐฉินตอนนั้น อยู่ถัดจากเสียนหยางไปแค่ไม่กี่ร้อยกิโลเมตรอยู่ที่เมืองที่ปัจจุบันมีชื่อเมืองเทียนสุยอยู่ทางตะวันออกสุดของมณฑลกานซู่ซึ่งเป็นมณฑลที่ติดกันเลยกับมณฑลซานซีพูดง่ายๆก็คือว่าเสียนหยางนี้อีกนิดหนึ่งก็จะชิดขอบชายแดนไปแล้ว เปรียบเทียบกับแผนที่ปัจจุบันครับ จะพบว่าจีนเมื่อยุคประมาณ 2,200 ปีที่แล้วไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตในปัจจุบันนะครับพื้นที่อยู่ประมาณแค่ 30% ยุคปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ8ล้านตารางกิโลเมตรก็คือใหญ่กว่าไทยประมาณ 16-17 เท่าตัวแต่ในยุคนั้นแผ่นดินจีนมีพื้นที่แค่ประมาณ2 ล้าน 5 แสนตารางกิโลเมตรคือประมาณ 30% แค่นั้นเอง ต้องบอกแบบนี้ครับก่อนที่จะเดินหน้าต่อมณฑลที่ใหญ่ที่สุดของจีนในปัจจุบันคือมณฑลตะวันตกสุดคือมณฑลปกครองตนเองซินเจียงเหวยหวูเอ๋อที่กินพื้นที่1ใน 6 ของสาธารณรัฐประชาชนจีนในปัจจุบันและเพิ่งมาเป็นของจีนสมัยพระจักรพรรดิเฉียนหลงเทียบกับสมัยบ้านเราก็คือสมัย ปลายอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์ในขณะที่มณฑลใหญ่อีกก็คือทิเบตมองโกเลียในที่มีขนาดมหึมาก็เป็นของจีนหลังจากที่จีนนั้นเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนที่เป็นคอมมิวนิสต์ในปี 1949 ไปแล้วนะครับดังนั้นในอดีตยุคเริ่มต้นของจีนพื้นที่ของจีนเล็กกว่าปัจจุบันแทบจะเรียกว่าไม่ถึงครึ่งแล้วก็มีขนาดประชากรเนี่ยเล็กกว่านี้ไม่รู้สักเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะเดินหน้าไปสู่การขยายอาณาจักรสู่ตะวันตกนะครับของจีนแล้วก็ทางสายไหมขออนุญาตเล่าเพิ่มเติมนะครับว่า หุ่นดินเผาพวกนี้หรือว่าปิงหมาหยงถูกสร้างขึ้นนะครับตั้งแต่ที่จิ๋นซีฮ่องเต้ ยังเป็นแค่พระราชาของแคว้นฉินก็คือฉินอ๋องอิงเจิ้ง เจริญวัย 13 ชันษานะครับในธรรมเนียมของยุคนั้นคนที่เป็นอ๋องจะต้องวางแผนการสร้างสุสานของตัวเองวางแผนไปแล้วต้องหาพื้นที่ในการสร้างซึ่งเลือกเอาไว้แล้วเป็นพื้นที่ที่ห่างจากเสียนหยางประมาณ200 กิโลเมตรสถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดิรวบรวม6รัฐได้ในปี 221 ก่อนคริสตกาลแล้วผนึกสุสานสำหรับหลุมพระศพคาดว่าอยู่บริเวณใกล้เคียงกันแต่จวบจนวันนี้แล้วก็ยังไม่มีการขุดค้นคาดว่านะครับเป็นเพราะว่ามีอุปสรรคข้อใหญ่ครับคือการที่พื้นที่ตรงนั้นมีปริมาณของเมอร์คิวรีหรือสารประหลอดจำนวนมากซึ่งสิ่งที่น่าสนใจครับเป็นตรงกันกับสิ่งที่นักประวัติศาสตร์ของจีนยุคฮั่นตะวันตกที่มีชื่อว่าซือหม่าเฉียนเขียนบันทึกเอาไว้ว่าหลุมพระศพของจิ๋นซีฮ่องเต้ถูกฝังเอาไว้ในพื้นที่ที่มีแร่ธาตุประหลาดและทำให้หลุมศพสามารถลอยไปลอยมาได้เพราะพระองค์นั้นไม่ชอบอยู่นิ่งๆนักโบราณคดีของจีนยืนยันถึงความเข้มข้นของสารประหลอดบริเวณโดยรอบและยังไม่มีการขุดค้นจนปัจจุบันสำหรับสุสานนี้หลังจากที่ถูกปิดผนึกไปแล้วสวรรคตไปแล้วโอรสองค์ที่2ของพระองค์ที่มีชื่อว่าหูให้ต่อมาครองราชย์พระนามว่าฉินเอ้อซือ ช่วงนั้นครับฉินถูกกบฏหลากหลายกลุ่ม ถล่มจนกระทั่งว่าล่มสลายภายในเวลาแค่15ปีแค่นั้นกองทัพผสมของเซี่ยงหยี่และเล่าปังบุกเสียนหยางในปี206ก่อนคริสตกาลเมื่อค้นพบสุสานครับ เห็นว่าราชวงศ์ฉินเป็นทรราชจึงมีการเผาทำลายเพราะฉะนั้นรอยเขม่าที่พบในสุสานคือรอยเขม่าที่กองกำลังผสม เซี่ยงหยี่เล่าปังเข้าไปเผาทำลายสุสาน เซี่ยงหยี่ที่ต่อมาคนไทยรู้จักในนามของช้อปาอ๋องซึ่งเป็นผู้นำทางการทหารของแคว้นชูเห็นหุ่นดินเผา และมองว่าคนพวกนี้คือบริวารของจิ๋นซีฮ่องเต้จึงตัดหัวของหุ่นดินเผาให้ได้เยอะที่สุดและขโมยอาวุธซึ่งเป็นอาวุธจริงออกจากมือของหุ่นดินเผาแล้วไปใช้ในกองทัพตัวเองนี่คือสาเหตุครับที่ว่าทำไมหุ่นดินเผาจำนวนมากนั้นไม่มีหัวและไม่มีอาวุธ ต่อมาครับเราเล่าโดยย่อเลยนะครับเซี่ยงหยี่หรือช้อปาอ๋องพ่ายศึกต่อคู่สงครามตัวเองก็คือหลิวปังที่ร่วมกันต้านต้าฉินด้วยกันทำให้หลิวปังกลายมาเป็นจักรพรรดิสืบมาและสถาปนาราชวงศ์ฮั่นมีพระนามว่าพระเจ้าฮั่นเกาจูคนไทยรู้จักในนามพระเจ้าฮั่นโกโจครองแผ่นดินสืบมาอีก400 ปี ในช่วงยุคราชวงศ์ฮั่นนี้เองครับถามว่าอยู่ช่วงไหนหรออยู่ช่วงที่โรมันเป็นสาธารณรัฐ เกิดก่อนยุคกบฏท่าสปาร์ตาคัสที่นำไปสู่การก้าวเป็นใหญ่ของจูเลียสซีซ่าเกิดก่อนยุค ของซีซ่าออกุสตุสที่สถาปนาจักรวรรดิโรมันก็คือปีที่27ก่อนคริสตกาลนะครับแต่มีความหมายแบบนี้ครับว่าราชวงศ์ฮั่นเกิดในช่วงรอยต่อระหว่างโรมันเป็นสาธารณรัฐสู่จักรวรรดิและก็เป็นช่วงรอยต่อครับในช่วงที่พระบุตรเยซูพระศาสดาของศาสนาคริสต์ ถือกำเนิดขึ้น ดังนั้นครับในยุคนั้นคือยุคที่อู่อารยธรรมของโลกเริ่มต้นถูกวางรากฐานเอาไว้แล้วจักรวรรดิฉินและฮั่นทางตะวันออกและจักรวรรดิโรมันทางตะวันตก ทีนี้ยุคของต้าฉินนั้นจิ๋นซีฮ่องเต้ไม่ได้แค่สร้างสุสานที่ใหญ่โตครับหนึ่งในคุณูปการอื่นๆก็คือการสร้างมาตรฐานเงินตราในจักรวรรดิจีนการสร้างมาตรฐานดุมล้อไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามข้ามพื้นที่ไปยังคงใช้ดุมล้อเกวียนในรูปแบบเดียวกันและการสร้างมาตรฐานด้วยการเขียนอักษรจีนให้เหมือนกันทั่วทั้งจักรวรรดิ แต่อีกส่วนหนึ่งครับคือการสร้างกำแพงเมืองจีนครับเพื่อปกป้องอนารยชน เผ่าที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดเวลานั้นเรียกว่าเผ่าเซียงหนูบางคนออกเสียงว่าฮยงหนูสำหรับกลุ่มนี้คือเซียงหนูคนจีนหรือชาวฮั่นมองว่าเป็นอนารยชนที่รบเก่งและก็มีรกรากอยู่ทางตอนเหนือของจักรวรรดิฉินปัจจุบันก็คือมณฑลมองโกเลียตอนในในแง่ชาติพันธุ์บางคนเชื่อว่าพวกเซียงหนูคือบรรพบุรุษของชาวแมกยาหรือฮังการีในปัจจุบัน บางคนมองว่าพวกเขาคือชาวหูนาที่เป็นส่วนหนึ่งของชาติพันธุ์ที่อยู่ทางตอนเหนือของอินเดียแต่เอาเป็นว่าพวกเขาไม่ได้หน้าตาตี๋หมวยแบบคนจีนชาวฮั่นทั่วไปนะครับ ในสมัยฉินที่มี2รัชกาลอายุแค่15ปีพวกเซียงหนูเป็นภัยคุกคามแต่ไม่รุกรานต้าฉินไม่ใช่เพราะกลัวนะครับแต่เพราะว่าพวกเขาเจอภัยธรรมชาติดังนั้นเราจะไม่ได้ยินเลยเรื่องของจิ๋นซีฮ่องเต้ไปรบกับพวกเผ่าเซียงหนู แต่เบื้องต้นครับกำแพงเมืองจีนในยุคของจิ๋นซีฮ่องเต้และจักรพรรดิองค์ต่อมาค่อนข้างจำกัดครับป้องกันการรุกของเซียงหนูแต่ต่อมาในยุคถัดๆมาแล้วเนี่ยจีนขยายจักรวรรดิออกไปทั้งทางตะวันตกและตะวันออกก็เลยมีการขยายกำแพงเมืองจีน ทีนี้ครับหลังจากที่ฮั่นเกาจู่สถาปนาราชวงศ์ฮั่นแล้วนะครับพวกเซียงหนูเริ่มต้นกลับมารุกรานแผ่นดินจีน และการรบที่สมรภูมิไปเติ้งที่ปัจจุบันอยู่ที่มณฑลซานซีรัชสมัยของพระองค์พวกเซียงหนูนำโดยโม่ตู่ซานยี่ ควบคุมตัวพระองค์และล้อมกรอบ ทหารชาวฮั่นเอาไว้ ในที่สุดครับหลังจาก40วันพระองค์ฝ่าวงล้อมมาได้และต้องยอมเจรจากับพวกเซียงหนูหลายประการ เมื่อพระองค์ตระหนักดีว่าไม่สามารถสยบเซียงหนูได้ก็เลยเลือกครับที่จะส่งคนไปเจริญสัมพันธไมตรีกับเซียงหนู ไม่ผิดนักถ้าจะบอกว่าราชวงศ์ฮั่นต้องยอมอ่อนข้อให้กับพวกเซียงหนูผ่านมาจนกระทั่งแผ่นดินที่7ของราชวงศ์ฮั่น ถึงรัชสมัยพระเจ้าฮั่นวูตี้พระองค์ทรงมีกุศโลบายในการส่งคนไปผูกสัมพันธ์กับพวกเย่จือซึ่งเป็นชาติพันธุ์นอกด่านอีกเผ่าหนึ่ง มุ่งหมายที่จะเป็นพันธมิตรในการกระหนาบเซียงหนูทั้งทางตะวันตกและตะวันออก ในการเดินทางครั้งนั้นของแม่ทัพที่มีชื่อว่าจางเชียนนะครับ138 ปีก่อนคริสตกาลพระองค์มอบหมายพันธกิจอันสำคัญนี้ให้กับจางเชียนเดินทางจากเมืองฉางอันสู่เมืองเทียนสวยซึ่งเป็นเขตแดนตะวันตกสุดของราชวงศ์ฮั่นเดินทางเข้าเขตเซียงหนูเพื่อข้ามแดนแต่ระหว่างทางถูกพวกเซียงหนูจับเป็นตัวประกันได้จางเชียนต้องยอมตกเป็นตัวประกันอยู่ในดินแดนเซียงหนูประมาณ10 ปีในช่วงนั้นเขาสมรสกับหญิงสาวชาวเซียงหนูมีบุตรด้วยกันหลายคน แต่เขาไม่เคยละทิ้งภารกิจครับจางเชียนพร้อมครอบครัวหลบหนีการควบคุมของเซียงหนูเดินทางไปทิศตะวันตก ไม่เพียงแต่เขาไปทำภารกิจผูกมิตรกับเผ่าเย่จือแต่ยังเดินหน้าไปยังทิศตะวันตกออกไปเรื่อยๆ และเขาพบว่าดินแดนทางทิศตะวันตกที่อยู่ห่างออกไปจากราชวงศ์ฮั่น มีของแปลกๆมีสินค้ามากมายที่พวกเขาเกิดมาไม่เคยเห็น มันน่าตื่นเต้นน่าหลงไหลน่าตะลึงเสียเหลือเกิน ตัวเขาเดินทางกลับสู่ฉางอันหลังใช้เวลา13ปีนอกด่านเข้าเฝ้าพระจักรพรรดิฮั่นวูตี้ในปี 125 เล่าเรื่องราวให้พระองค์ได้ฟังถึงความน่าหลงไหลของโลกตะวันตก ซากโบราณของอารยธรรมที่ปัจจุบันพิสูจน์แล้วเป็นอารยธรรมกรีกในพื้นที่ที่อยู่ที่เอเชียกลางถามว่าโผล่มาได้ไงคำตอบง่ายมากครับเพราะกองทัพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชจากมาซิโดเนียเนี่ยเดินหน้าเข้าไปที่เอเชียกลางด้วย สิ่งนี้ครับทำให้พระเจ้าฮั่นวูตี้เริ่มต้นคิดจะบุกเบิกเส้นทางการค้ากับโลกตะวันตก และสิ่งนี้เองจึงเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางการค้าที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นั่นก็คือเส้นทางสายไหมซื่อโฉจือลู่ แน่นอนครับสิ่งนี้ทำให้ชาวฮั่นตระหนักว่าโลกไม่ได้จบแค่เมืองเทียนซุยแต่มันไกลออกไปและมีสิ่งที่น่าค้นหาอีกมหาศาล ในแง่ประวัติศาสตร์ละครับเรื่องราวของพวกเขาถูกจารึกเอาไว้โดยคนร่วมสมัยของเขาที่เป็นบิดาของประวัติศาสตร์จีนที่มีชื่อว่าซือหม่าเชียน ในแง่โบราณคดีครับการเดินทางของจางเชียนไปยังโลกตะวันตกถูกจารึกเอาไว้ในรูปแบบของงานจิตรกรรมที่ถูกวาดเอาไว้บนผนังถ้ำหินที่เมืองตุนหวาง ถ้ำหินที่เมืองตุนขวางหรือว่าตุนขวางโม่เก่าคู่ ที่อยู่ที่มณฑลกานซู่จึงกลายเป็นอีกหนึ่งแนวสืบค้นทางโบราณคดีว่าในเรื่องของทางสายไหมการเดินทางเข้ามาสู่แผ่นดินจีนของพุทธศาสนาที่เดินทางจากอินเดียทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนมาสู่แผ่นดินจีนเดี๋ยวเราจะเรียบเรียงใน episode ต่อไปครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.